คุณจะมาขายเล่นๆไม่ได้อะค่ะแต่ในวันนี้เราก็ทำตามความฝันเล็กๆของเราไปสู่เป้าหมายใหญ่ๆ เรามีทุนน้อยเราก็ทำตามน้อยแต่ฝันเราต้องใหญ่ค่ะมีทุนน้อยทำน้อยเช้าชามเย็นชามถ้ามันวนอยู่แบบนี้มันรวยไม่ได้ใครท้อไม่ใช่คนอื่นแต่คุณท้อ แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มจากจุดเล็กๆอะแต่เรามีฝันใหญ่อะเราทำไม่ถอยเพราะฝันเรามันใหญ่อะ เฮ้ยคุณต้องไปถึงดิยังไงคุณก็ต้องไปถึงเพราะคุณไม่หยุดฝันแล้วคุณไม่หยุดทำมันนะคะเหมือนคนบอกว่าไม่มีทุนครูก็เอามาบอกแล้วว่าคนไม่มีทุนก็ต้องไปหาอะไรล่ะที่ไม่ต้องใช้ทุนเหมือนแบรนด์ครูอะค่ะเปิดถึงสิ้นปีสำหรับใครที่ไม่มีทุนเลย นะคะลองมาค่ะลองไม่ต้องใช้ทุนสักบาทเดียวสิมาลองขายดูซิมันขายจริงเหรอแบรนด์นพเก้ามันบอกว่ามันขายทีเป็นล้านล้านชิ้นน่ะมันจริงหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ลองคุณจะรู้ไหม ลองก้าวเข้ามาสิไม่มีทุนแล้วลองปั้นจากไม่มีทุนสิ ครูค่ะเป็นตัวอย่างที่โคตรชัดเจนมาจากคนที่ไม่มีทุนไม่ใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ pre-order ค่ะสร้าง100 ล้านภายในปีแรก เพราะฉะนั้นถ้าครูทำได้คุณก็ทำได้ ทุกวันนี้มันง่ายกว่าสมัยครูอีกนะคะครูเริ่มต้นเมื่อประมาณ5ปีที่แล้ว ปีแรกไม่นับนะนี่คือทำธุรกิจมา4ปีเข้าปีที่5ปีแรกไม่ได้นับนะรวมเบ็ดเสร็จจริงๆ6ปี นะคะ6ปี ครูกำลังจะบอกคุณว่าปีแรกอะค่ะโอ้โหตุ๊บปัดตุ๊บเป๋โซซัดโซเซเลยนะคะแต่ไม่เคยหยุดไม่เคยท้อค่ะ มันก็มีบ้างแหละมันเหนื่อยบ้างกับคนมันเหนื่อยบ้างกับสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจแต่ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ไหมคุณมันไม่มีใครเติบโตได้เลยหรอกทุกวันนี้เป็นว่าคุณมีวันนี้ได้อะคุณขายของได้คุณรู้จักคนนั้นคนนี้มาสนับสนุนคนนี้มาอุดหนุนคุณจากอะไร จากคุณคนเดียวเหรอ นะคะไม่ใช่ จากโลกออนไลน์ค่ะจากโลกที่คุณมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นทำไมวันนี้ครูจึงเปิดโอกาสให้สำหรับคนไม่มีทุนเข้ามาจนถึงสิ้นปีนี้ มาโพสต์ขายค่ะมาเอาภาพไปค่ะเรามีทีมสื่อที่ทำภาพให้ฟรีเรามีทีมตัดคลิปให้ใช้ฟรีเรามีคอนเทนต์ที่ไปก๊อปกันได้เลย ก๊อปปี้เปลี่ยนวางนะคะก๊อปปี้ก๊อปปี้นะคะวาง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 คุณ มันง่ายกว่าสมัยครูเยอะมาก เพราะสมัยครูนะคะเอาภาพไปก๊อปปี้ภาพเพื่อนมาทำแบรนด์เดียวกันนี่แหละค่ะคุณคะด่ากันในไลน์ โอ้โหแม่เจ้าครูอยู่ด้วยด่ากันไม่เท่าไหร่นะจะฟ้องกันด้วยค่ะ ไม่ยอมมึงรู้ไหมกูเสียเงินทำมาเท่าไหร่ภาพหนึ่งกูจ้างมาตั้ง300มึงจะเอาชาภาพกูไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยด่ากันทางไลน์แบบนี้เลยนะคุณครูอยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ มันจึงทำให้ครูมองเห็นอะไรหลายๆอย่างมากค่ะครูจึงปิดช่องพวกนี้หมดเลยในแบรนด์นะคะ เรามีภาพสื่อฟรีเรามีวิดีโอฟรีเราก๊อปปี้คอนเทนต์กันได้คุณว่าใครขายดีขายปังคุณไปก๊อปคนนั้นเลย เห็นไหม ง่ายมากๆเปลี่ยนข้อความนิดหน่อยใส่รูปนิดหน่อย เปลี่ยนอะไรนิดนึงให้เป็นของคุณจะได้ไม่ซ้ำกันแค่นั้นนิดเดียวเอง เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความยากค่ะที่เราจะรวยได้ในชาตินี้ไม่ยากเลยค่ะ ครูนี่โคตรมั่นใจเลยนะคนยุคนี้รวยได้ง่ายๆมากๆอยากได้บ้านอยากได้รถได้แน่นอนโคตรมั่นใจอะค่ะจะเอากี่หลังอะบ้านอะจะเอารถกี่คันอะจะเอาที่ดินกี่แปลงอะสำหรับโลกออนไลน์อะโคตรได้โคตรง่ายอะค่ะแต่ คุณต้องไปดูว่าการตลาดไหนที่ทำให้คุณได้จริง นะคะคุณต้องดูด้วยนะการตลาดไหนที่ทำให้คุณมีเงินแสนเงินล้านได้จริงการตลาดไหนที่มั่นคงสามารถเฮ้ยดาวบ้านแล้วผ่อนบ้านได้คุณต้องดูด้วยนะคะต้องดูให้ลึก นะเพราะว่ามันก็จะมีเนาะในโลกออนไลน์มันก็ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยบวกไปซะ 100% นะมันก็จะมีมุมลบด้วยนะคะสำหรับคนที่บอกไม่มีทุนเนาะครูก็อยากให้คุณลองเข้ามาแล้วลองขายดูเพราะอะไรเก็บกำไรเพียงน้อยนิดเอาไว้นะคะเก็บกำไรเพราะวันหนึ่งอะค่ะคุณไม่มีทุนแต่คุณขายยิ่งกว่าคนมีทุนน่ะสมมุตินะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังเราไม่มีทุน เหมือนครูอะครูแบบไม่มีทุนนะ0 บาทเลยอันนี้0 บาทเลย pre-order ครูโพสต์ขายจนคนที่อยู่ก่อนครูอะค่ะแล้วเขาใช้ทุนกันเป็นแสนเป็นล้านอะเบ๊ะปากครูอะค่ะ ครูไม่มีทุนแต่ครูเล่นใหญ่โคตรๆอะไม่มีทุนเลยนะตอนที่ครูเข้าไปขายของเขาใหม่ๆอะ ไม่มีทุนค่ะแต่ครูเล่นใหญ่เบอร์ใหญ่มากเลยว่าครูขายได้ทำท่าทางถ่ายรูปนู่นนี่นั่น กำไรหลักสิบค่ะเล่นใหญ่หลักล้านเลยค่ะกำไรหลักสิบ ลงโพสต์ทุกวันวันละ8โพสต์10โพสต์ลงทุกวันให้เขาเห็นจนเขาเบื่อ คนก็เข้าใจว่าครูขายดี ทักซื้อแต่ครู ครูขายดีมากขายอะไรก็ขายดีขายอะไรก็ขายดีเพราะครูเล่นใหญ่